มาลาย เอามาลายมัน
วักวัก
เออ อุ้ยอีกัวน่า ยีราฟ โอ้ ยีราฟคอยาว โอ้ยีราฟ นกอย่างวุ่น เป็นนภาพไปสวนสัตว์ป้องจังหวะ นกแก้ว มีขาดแบบอธิบายก่อนนะมันยิ่งมี อุ้ยจระเข้ โอ้ย เป็ด
ตื่นเช้าครับ พ่อกับแม่ไปร้องเพลงมาพอดีนะครับก็เลยมากวนเพิ่นปกติเพิ่นสิตื่นช่วงประมาณตี 5นี่แหละครับแต่ว่ามาถึงตั้งแต่ตี 4นะฮะน้องพลอยไม่ค่อยนอนน้องพลอยจะเป็นคนไม่ค่อยนอนแต่ว่าน้องเพชรจะเป็นเสา ไม่จะนอน นะครับน้องเพชรเพิ่นก็สินอน
เนาะ
แต่ก็ตื่นมาแย่เลยวันนี้สดใสนอนเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มไหมคะ
อุ้ยพี่เจ้าพี่เจ้า
นอนตั้งแต่กี่โมง สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานค่ะบอสอขอบคุณครับผม
อะไร
เนี่ย
อูดโอ้
นี่วันครบรอบความแต่ง
อูดเอออูด
ครบรอบแต่งงานเราก็มาแจกความสดใสแต่งงาน1 ปีมีลูกแล้ว2ครับ แต่งงาน1 ปีมีลูกแล้ว2พร้อมหยอกเลยลูก ลูกพร้อมหยอกเลย อะไรอ่ะ ลิงคือกันบ่มันคือกันกับลิงเพชรลิงพลอยบ่
มีสองตัว
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเศร้าๆเพิ่น โอ้ยไก่โจ้น
โอ้
ไก่แก้อันนี้ไก่แก้
เก่งจริง มา พี่หมา
เอา
อะไรนะ หมา
มา แพะแบ้แบ้ แบ้ อันนี้ อหย่างนี่ตุน ตุนมัน ตุน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา
เปิดเพลงได้ไหม
สุขสันต์วันครบรอบ
เปิดเพลงได้ไหม
เปิดได้แต่เขาจะปิดไอ้เสียง เอา